อย่างที่ทุกคนเห็นไปในชื่อคลิปนะครับ นี่เป็นการเที่ยวปักกิ่งครั้งแรกของตี๋โดยการนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปนะครับ ใช้เวลาแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าสมมติว่าเรานั่งเครื่องบินไปจะนั่งแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราเลือกเดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะ ซึ่งข้อดีของการนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยก็คืออะไร
เราไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะ
อ่าเราไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะ
ใช่
ถ้านั่งเครื่องบินก็คือต้องเปิดโหมดเครื่องบิน การที่เรานั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเราก็สามารถเล่นโซเชียลเล่นอินเทอร์เน็ตได้ และการเที่ยวปักกิ่งครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของน้องแบมด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกของตีด้วย เราใช้เวลา สอง วันในการทำ plan เที่ยวนะครับ
ทำแผน
ระยะเวลาที่เราไปก็คือ สามวันสองคืน เอ้ย
อืมสามคืนสี่วัน
สี่วันสามคืน สี่วันสามคืนนะฮะ ยังไงก็ช่วงนี้ก็จะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศบนรถไฟแล้วกันว่าสองข้างทางเราจะเจอบรรยากาศอะไรยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีปักกิ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงรถกันนะครับพกกระเป๋ามาครับ
พอถึงปักกิ่งเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าอากาศที่นี่ดีมากเลยครับ ถึงแม้จะมีแสงแดด แต่มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเลยครับ แล้วเราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับว่าที่ปักกิ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นต่ำนะครับทำให้เราเนี่ยสบายตัวมากกว่าที่ชื้นอย่างเซี่ยงไฮ้นะครับ และหลังจากที่เราออกจากสถานีรถไฟความเร็วสูง เราก็มุ่งหน้าไปที่รถไฟฟ้าเลยครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรมที่เราจองไว้ ส่วนแอปที่ตีใช้ในการเดินทางหลักๆนะครับ ก็มี สอง แอปด้วยกันก็มี Apple Map แล้วก็แอปรถไฟฟ้านั่นเองครับ
พอออกจากรถไฟฟ้าเราก็มุ่งหน้าไปที่โรงแรมของเราเลยครับ ห่างจากสถานีแค่ ห้าร้อย เมตรเองครับ นี่ก็คือโรงแรมที่เรามาพักนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ห้องกว้างกว่าที่คิดนะเนี่ย ทุกคนดูครับ มีสองเตียงนะครับ แล้วก็มีวิวชั้น สิบแปด ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ดูสะอาดดีก็พอใช้ได้ครับ มีอ่างให้ด้วย
หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าตามหาร้านเป็ดปักกิ่งชื่อดัง
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเป็ดปักกิ่งแล้วนะครับ เราต้องไปชั้น สิบแปด แต่ว่าเราก็ภาวนานะครับว่าคิวจะไม่ยาว เฮ้ย ไม่มีคน แปลว่าเรามีบุญสูงมาก แต้มบุญสูงมาก เดี๋ยวเรามาเปิดเมนูกัน
ให้เธอหวังเลย
ว้าว หน้าแรกก็รวบรวมรางวัลการันตีจากที่ต่างๆนะครับ
รู้สึกไงคะการเปิดหลายครั้ง
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อที่โฮไห่ซิตี้วอล์กนะครับ เป็นที่ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมาชมพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำ และยังมีของทานเล่นขายเยอะมากครับ แถมยังมีร้านเหล้าเปิดเล่นเป็นแถวแบบนี้เลย หลังจากที่เราเดินกันจนเหนื่อยเนี่ย เราก็เดินทางกลับมาที่โรงแรมกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้พักผ่อนนะครับ โดนน้องแบมบังคับให้มาว่ายน้ำเป็นเพื่อน
มันเหมือนขาหมู
วันที่สองเรามี plan ที่จะไปเทียนอันเหมินกันนะครับ แล้วก็พระราชวังต้องห้าม ซึ่งเราเนี่ยทำการจองตั๋วไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว พอถึงตรงนี้เนี่ยตีอยากจะแนะนำการเดินทางที่สะดวกที่สุดก็คือการใช้รถไฟฟ้านะครับ เพราะบริเวณรอบพระราชวังเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมไม่สามารถเรียกรถเข้าไปได้ อีกทั้งเวลาซื้อบัตรรถไฟฟ้าเนี่ยต่างชาติต้องใช้พาสปอร์ตยืนยันที่เคาน์เตอร์เพื่อซื้อบัตรเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อกับเครื่อง machine ได้ ใครที่จะเดินทางไปที่นี่เนี่ยต้องวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยนะครับ เพื่อความรวดเร็วของเราด้วย กว่าเราจะเข้าไปถึงพระราชวังต้องห้ามจริงๆเนี่ยเราต้องผ่านหลายประตูมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีประตูไหนบ้าง ไปกัน ประตูนี้แหละครับที่เราจะเข้าไปในพระราชวังต้องห้ามจริงๆ แต่ว่าเราต้องจองตั๋วล่วงหน้ามานะครับ ในราคา หกสิบ หยวนนะครับผม
นี่นะครับ เราก็เข้าผ่านประตูเข้ามา เดินตรงนี้แล้วก็มาตรวจกระเป๋าตรงนี้ต่อ เข้ามาแล้วนะครับ
พอถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการชุดบรรยายไร้สายให้เราด้วยครับ มีภาษาไทยด้วย ส่วนหน้าตาตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในพระราชวังอย่างแท้จริงนะครับ นั่นคือประตูสุดท้ายที่เราจะต้องผ่าน แล้วกว่าจะผ่านประตูมันจะมีแม่น้ำสายหนึ่งนะครับ ข้างในจะมีปลาแบบนี้เลย ใหญ่มาก
หลังจากเดินเสร็จแล้วประตูทางออกก็จะมีที่ให้คืนเครื่องบรรยายไร้สายด้วยนะครับ และประตูทางออกเนี่ยจะมีรถบัสไว้บริการส่งตามจุดต่างๆที่ระบุไว้นะ แต่ตีเนี่ยเลือกไปลงที่มีรถไฟฟ้านะครับ จ่ายเพียงคนละสิบหยวนเท่านั้น หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ รถสีแดงๆ จบวันด้วยร้านหายตีเรานะครับ เพราะว่าทานง่ายดีครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ตีตื่นเต้นมากๆนะครับ ตื่นเต้นกว่าวันที่ผ่านมา เพราะว่าเราจะได้ไปสถานที่หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ ซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณที่มีความยาวมากกว่า สองหมื่น กิโลเมตร ซึ่งมันยาวมากนั่นก็คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองครับ ซึ่งตีก็ตื่นเต้นมากๆว่าของจริงเนี่ยจะเป็นยังไง มันมันจะตื่นตาขนาดไหนเนาะเราก็มันนึกภาพไม่ออกอ่ะงั้นเราไปดูกันเลยไหม
成年普通门票请进。
พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยตีอยากจะแนะนำทุกคนนะครับให้ซื้อกระเช้าขึ้นไปด้านบนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินจากข้างล่างขึ้นไปตรงกำแพงเมืองจีนเนี่ยมันจะเหนื่อยมันมันจะกินแรงเรามากนะครับ ดังนั้นเรานั่งกระเช้าไปทางนู้นแล้วก็เราเอาแรงของเราทั้งหมดเนี่ยไปเดินบนกำแพงเมืองจีนดีกว่าครับ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการเดินนานมาก ดังนั้นการเดินทางโดยกระเช้าเนี่ยซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ประหยัดเวลาเราด้วย
โอ้โห พี่ดี ใจเย็นนะ หนูก็เสียว แต่สีสวยมากอะ
ไม่ตาย
ใช่ค่ะพี่ตีชอบทำอะไรแบบนี้ <laughs>
ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นยอดบนสูงสุดของกำแพงเมืองจีนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ไม่สามารถไปต่อได้แล้วครับ เขา ยังไม่เปิดให้บริการ ข้างบน ตอนนี้เรายืนอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ ทีนี้ขาลงแล้วนะครับ ชันมาก ทุกคนครับตอนขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ตอนลงเนี่ยขาสั่นมาก เพราะว่ามันชันมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายเหมือนกัน แต่ก็ถ้าลงช้าๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่ยังเสียวมากเพราะว่ามันสูงแล้วมันชันมากขนลุก
ใจเย็นเดี๋ยวมันจะตก
เฮ้ย มีแมวหลุดออกมาด้วยมามี <laughs> ว้าว หลังจากที่เราลงมาจากกำแพงเมืองจีนนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปที่เฉียนเหมินต้าเจียนะครับ หรือว่าถนนคนเดินเฉียนเหมิน ที่นี่นะครับจะเป็นศูนย์รวม walking street นะครับ ศูนย์รวมอาหาร แล้วก็จะมีของกินเยอะแยะไปหมด รวมถึงของฝากด้วยนะครับ ใครที่อยากหาของทานหรือว่าซื้อของฝากมาตรงนี้ได้เลยครับ เพราะว่ามีร้านหลากหลายเยอะแยะให้เราเลือกมากเลยครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ ก่อนเดินทางกลับเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราก็แวะทานร้านอาหารไทยด้วย หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเลยครับ
请您抓紧时间到十检票。
รอบกลับนะครับ เราจองตั๋วเป็นรถไฟฟ้าชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นั่งที่มีความกว้างมากขึ้นแถมยังมีที่ชาร์จแบตให้เราด้วย อันนี้พาทุกคนมาแวะดูชั้น Business Class นะครับ ดูหรูหรามากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าราคาค่อนข้างที่จะต่างกันมากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ชั้นปกติกับชั้น Business ตอนนี้เราก็เดินทางถึงเซี่ยงไฮ้โดยสวัสดิภาพนะครับคมนาคมที่จีนสมัยนี้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายและก็ตอบโจทย์คนเดินทางอย่างเรามากเลยครับ เพราะว่าใช้งานง่ายและสะดวกรวดเร็วด้วยครับ